สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครนะคะที่เขาจะทนคิดถึงคุณไม่ไหวจนต้องติดต่อมานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่พลังงานนะคะ ตัวตนของชาวธาตุไฟกันก่อนในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมสามารถติดตามรับชมได้นะคะ เพื่อความบันเทิงได้หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าพลังงานในคลิปนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะก็ต้องบอกก่อนว่า อยากให้เพื่อนๆนะคะรับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ ถ้าส่วนไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ของชาวธาตุไฟ พลังงานตัวตนของคุณนะ มีไพ่อะไรคะ 5 เหรียญนะคะ มีไพ่พลังงาน 10 เหรียญค่ะ มีพลังงาน 8 ถ้วยนะคะ 8 ดาบนะคะ แล้วก็ 8 เหรียญขึ้นมานะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณนะคะ น่าจะอยู่ในจุดของการที่มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอยากที่จะเดินออกจากสถานการณ์บางอย่างนะคะ อาจจะมีความเครียด มีความกดดัน หรือรู้สึกว่าสถานการณ์ที่อยู่บางสถานการณ์เนี่ย มันมีความ toxic มันมีความรู้สึกว่าอยากทำให้เราเดินหันหลังออกจากปัญหานั้นนะคะ หรือมันเป็นปัญหาบางอย่างที่เราเองก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแก้ได้ยาก หรือว่าต้องใช้ กำลังกายกำลังใจในการแก้ที่ค่อนข้างเยอะในการที่จะแก้ไขปัญหานะคะ ทีนี้เนี่ยมนมองว่าคุณอาจจะมีกำแพงบางอย่างทางความรู้สึกขึ้นมาด้วย เงื่อนไขข้อจำกัด criteria เกณฑ์ในการคัดคนเข้ามาในชีวิตอะนะคะ ในเรื่องของการที่จะเข้ามาเป็น partner คู่ชีวิตในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ทีนี้ไพ่ขึ้นพลังงาน 5 เหรียญมันเหมือนกับ การที่มีการรู้สึกขาดหายอะไรไปหรือบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลานี้ค่ะเหมือนรอคอยการเติมเต็มอยู่นะ พลังงาน 10 เหรียญก็มานะคะมนว่าความมุ่งหวังของคุณที่แท้จริงอะน่าจะเป็นการมีความสุข มีพื้นที่ safe zone มีพื้นที่ปลอดภัยนะคะของตัวเอง แล้วก็ให้ feeling เหมือนกับมีความพยายาม ความอดทนกับเป้าหมาย มีจุดโฟกัสของตัวเองอะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าพลังงานนะคะของชาวธาตุไฟเนี่ย ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ค่ะ มีอะไรจ๊ะไพ่ขึ้นมาได้ of Fire นะคะ มีพลังงาน 10 ดาบนะคะ The Strength มีอะไรคะ Two of Earth นะคะ แล้วก็มาได้ of Air นะคะ ช่วงเวลานี้มนว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณได้รับรู้ถึงพลังงานบางอย่างเนาะ ซึ่งมันเป็น passion นะคะ เป็นจุดมุ่งหมาย เป้าหมายนะคะ การจะเคลียร์กับพลังงานปัญหา การ ending การจบกับเรื่องราวพลังงานที่มันเป็นปัญหาความคาราคาซังอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานมันเหมือนกับการที่มี 10 ดาบเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเป็นการ ending การจบกับปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่ติดอยู่ในใจ มีความหนักความหน่วงอยู่ในความรู้สึกนะคะ มนว่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของการฟื้นฟูที่แท้จริงนะคะ รูปแบบมันจะเกิดขึ้นไปในทิศทางที่มีการ จบ การหยุดหรือว่า recovery ฟื้นฟู heal จิต heal ใจจริงๆอะนะ ลักษณะพลังงานมีการ manage จัดการอะไรต่างๆนะ มีการไปต่อในทิศทางในเวที่ คุณรู้สึกว่า control ได้ประมาณนี้ค่ะ อยากให้มันอยู่ในจุดที่ balance จุดที่สมดุลมากขึ้น พลังงานเหมือนเรากำลังหาจุดสมดุล จุดที่เราสามารถ manage เรื่องราวต่างๆที่เราต้องทำในชีวิตประจำวันหรือเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะ ขอดูหน่อยว่าพลังงานนะคะของคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะ จนจะทนไม่ไหวเนี่ย เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาเนี่ยเป็นใครคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Moon มี 5 ดาบ Seven of Water Curandera of Earth แล้วก็มีไพ่ The Hermit นะคะ ผมว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเหมือนกัน ลักษณะพลังงานมันเหมือนกับคนที่เขามีความวิตกกังวลบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วยนะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Moon นะคะขึ้นมา อาจจะมีความเครียดนะคะหรือมีความคิดมากวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวบางเรื่อง สถานการณ์ในตอนนี้ในเรื่องราวชีวิตของเขาอาจจะมีเงื่อนไขข้อจำกัด อะไรบางอย่างก็ได้นะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Moon มันเหมือนความวิตกกังวลบางอย่างนะคะที่เกิดขึ้น พลังงาน 7 ถ้วยเนี่ยเหมือนกับ เป็นโอกาสเป็น choice เป็นทางเลือกของคุณก็ได้นะ หรือว่าเขาเองเนี่ยอาจจะมี choice มีตัวเลือกต่างๆในชีวิตนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้เนี่ยมนมองว่าอาจจะอยู่ในจุดที่เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว มี มุมมองหรือว่ามีเป้าหมายของตัวเองที่ค่อนข้างชัดนะคะ เป็นคนที่ อาจจะมีความแบบ introvert เล็กๆอะไรประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่าเขาอะ รับรู้เป้าหมาย มีเวลาให้กับตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ในบางคนออกแนวเป็นแบบว่า ไม่ได้แบบว่าออกสังคมอะไรมากมายประมาณนี้นะคะ คือเรารู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยน่าจะอยู่ในจุดของการเริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจการงานหรืออะไรต่างๆ คือมันมีเรื่องให้เขาคิดเยอะ คิดมากเป็นพิเศษเหมือนกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่า ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยพลังงานเขาเป็นยังไงนะ พลังงานของคนที่เขากำลังจะติดต่อมาเพราะคิดถึงคุณเนี่ยนะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 9 เหรียญนะคะ มีพลังงาน 1 ดาบ มีไม้เท้ามานะจ๊ะ 2 ไม้เท้าก็มา มีอะไรคะ ไพ่เดทนะ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เขา ค่อนข้างที่จะ treat ตัวเองได้ในหลาย ๆ มิติ เช่น การงาน การเงินอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่ อาจจะมีความสุขด้วยตัวเองมาใน step หนึ่งแล้วนะคะ อาจจะเหลืออีก1เหรียญที่ขาดไปเนี่ยแหละ เป็นการเติมเต็มความสุขสมหวังในชีวิตจริง ๆ ประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง ได้ดีใน step หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็มันมีในลักษณะของพลังงานการเคลียร์การสื่อสารนะคะ การปรับอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นเนาะ ช่วงเวลานี้มันมีทิศทางของโอกาสการไปต่อทิศทางของ การ ที่มีการ planning การวางแผนเกี่ยวกับอนาคตมุมมองเกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยเกี่ยวกับ partner อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็มองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มองไปถึงอนาคตในระยะยาวมากขึ้นนะคะ มีจุดในการ rebirth ด้วยหมายถึงว่าอาจจะมีบางคนที่เป็นพลังงานเก่าๆด้วยนะคะ หรือว่าคนที่คุณเคยคุยนั่นแหละ นะคะ เป็นคนที่คุณเคย คุ้นเคยมาก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือมันมีการ ending กันไปนะคะ จบกันไปแยกย้ายกันไปแบบนี้ได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่านะคะ ในส่วนของความรู้สึกของเขาในช่วงเวลานี้เนี่ย ที่มีต่อชาวธาตุไฟนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง พลังงานความรู้สึกนะคะของเขาที่มีต่อคุณในช่วงเวลานี้นะคะ แต่มนจะขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ มาดูกัน พลังงานความรู้สึกนะคะของเขาที่มีต่อชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยเป็นยังไงคะ ในช่วงเวลานี้ 5 ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ The Hermit นะคะ The Star มีอะไรจ๊ะ The Wheel Fortune ค่ะ กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้วนะคะ The Moon แล้วก็ Seven of Wands นะคะ ผมว่าเขาน่าจะคิดว่าชีวิตคุณในช่วงเวลานี้มันถึงจุดของการเปลี่ยนแปลงเป็น timing เป็นช่วงเวลาของคุณแล้วนะคะ มนว่าหลายๆคนในที่นี้เนี่ยชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะ มีออร่าเปล่งประกายมากๆ หรือมีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาในความรู้สึกนะคะ หลายๆคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อสารออนไลน์ หรือว่า อาจจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในแวดวงในสังคมการทำงาน หรือว่าในชีวิตคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ คือมองว่าในช่วงนี้ค่ะ น่าจะมีแนวทางของการที่ คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น สิ่งที่เขามองมาหรือมีความรู้สึกมาน่ะค่ะ มนว่าเขาเห็นถึงความมั่นใจในตัวตนในการเป็นคุณ เห็นถึงการที่คุณมีความพยายามกับเป้าหมายความสำเร็จนะคะ เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ มีไพ่พลังงานที่เป็นในรูปแบบของ ความวิตกกังวลอะไรบางอย่าง ความคิด อะไรบางอย่างที่ตัวคุณน่ะอาจจะทำอะไรตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ พลังงานมันเหมือนกับเขามองมาที่คุณเนี่ยแล้วเขารับรู้ได้เลยถึงพลังงานการที่คุณแบบเป็นคนที่ มีเวลาอยู่กับตัวเอง ให้เวลากับตัวเองในการได้คิดวิเคราะห์ค้นหาเป้าหมายของตัวเองที่แท้จริงนะคะ แล้วคุณเองก็มีความมุ่งมั่นมันเหมือนกับว่าจุดจังหวะช่วงเวลาเนี่ยที่เขามีความรู้สึกอะเขารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงอะกำลังมาถึงแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณช่วงเวลาของคุณทิศทางการ progress การพัฒนาไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะมนว่าหลายๆคนชาวธาตุไฟอะคุณกำลัง มีชีวิตที่จะก้าวไปอยู่ใน จุดที่ดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆคนต้องใช้คำว่าก้าวกระโดดแบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ความรู้สึกเลยส่งตรง ถึงคุณนะ Three of Wands นะคะ 3 ไม้เท้า มีไพ่พลังงาน 8 ดาบนะคะ Page of Swords นะ Queen of Wands นะคะ 4 เหรียญ แล้วก็ 1 ไม้เท้านะคะขึ้นมามนว่า Passion ก็มานะ Passion ความรู้สึกเนี่ยมนว่าเขามีอยู่ที่คุณมากๆนะคะ แต่มีความคิดมาก คิดเยอะเลยทีเดียว ไพ่ขึ้นพลังงาน 4 เหรียญ การเก็บซ่อนความรู้สึกอะไรต่างๆมนว่าต่อให้เขาคิดเยอะแค่ไหน เขาก็พยายามทำให้คุณได้รับได้รู้ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรมากมาย เขาไม่ได้คิดอะไรเยอะประมาณนี้นะคะ ลักษณะมันเหมือนกับการเป็นพลังงานของโอกาสในเรื่องราวของ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ การงานนะคะ หรือว่าทิศทางของการ ไปอยู่ในจุดที่ รอคอย จุดที่ ใช้คำว่าจุดที่มุ่งหวังแล้วกันมนรู้สึกว่าพลังงานของเขาที่มองมาที่คุณในเวลานี้มันเหมือนกับเป็นจังหวะของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะเป็นความรักที่มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวเนื่องนะ ก็อาจจะทำให้มีจุดในเรื่องของการรอคอย หรือมันมีเงื่อนไขข้อจำกัดเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงาน 8 ดาบขึ้นมานะคะ ความรู้สึกที่เขามองมาที่คุณนะในช่วงเวลานี้นะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่างมันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปอย่างใจอย่างที่เขาคิดเนาะ แต่ว่ามนรู้สึกว่าเขายังมี passion อยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ หรือเหมือนรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนคนนี้นะคะ เขามีเป้าหมายในความสัมพันธ์นี้อย่างไรบ้างนะคะ ถึงชาวธาตุไฟนะคะ มีพลังงานไพ่เดทขึ้นมานะคะ Six of Swords ค่ะ การ move on ไปตามเป้าหมายเนาะ King of Pentacles Six of Pentacles นะคะ The Empress มี Hierophant ขึ้นมาด้วยนะ ถ้าสำหรับใครที่มีประเด็นปัญหามนว่าเขาอยากจะเคลียร์นะคะ อยากหาข้อตกลงร่วมกัน อยากหาดีลร่วมกันน่ะ จุดกึ่งกลางของปัญหานะคะ คือพูดคุยกันดีๆ แล้วหาแนวทางออกร่วมกันประมาณนี้ ไพ่ขึ้นพลังงานมีไพ่ Death ด้วยเหมือนการ ending กับปัญหาบางอย่างก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงการ rebirth พลังงานขึ้นมา ฟื้นฟูความรู้สึกได้นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานการอยากที่จะ sharing อยากที่จะอัปเดตเรื่องราวข่าวสาร มีการช่วยเหลือ มีการแชร์อะไรระหว่างกัน แล้วก็มันมองว่าเขามองว่าอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในจุดที่ตอบโจทย์ ความสุขสมบูรณ์ในชีวิตที่มากยิ่งขึ้นนะคะ ในหลาย ๆ มิติเลย The Empress ขึ้นมาเนาะ พลังงาน King of Pentacles นะคะ โอกาสในเรื่องราวของ ความมั่นคง ความสม่ำเสมอนะคะ แบบเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เน้นความหวือหวา แต่ว่าเน้นว่าอยู่กันไปเรื่อยๆ อยู่กันไปตลอด keep กันไปอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันว่าคนคนนี้นะคะ เขามีแผนในเรื่องราวของการ take action เนี่ย มาถึงชาวธาตุไฟยังไงบ้างนะ คนที่เขากำลังจะติดต่อมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเนี่ยมีแผนที่จะติดต่อคุณมาด้วย topic หรือว่าหัวข้ออะไรนะคะ มาดูกัน ไพ่ขึ้นพลังงาน 5 ดาบ 7 เหรียญนะคะ 1 เหรียญ มีพลังงาน 4 ดาบนะคะ มีพลังงาน Knight of Wands นะคะ เกิดขึ้นเนาะ คือเรามีความรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้น่าจะอยู่ในจุดของโอกาสทางความรักที่หยิบยื่นมา ตัวเขาอาจจะมีข้อเสนออะไรบางอย่าง หรือรับรู้ได้ถึงพลังงานในตอนนี้ของคุณที่ดูแบบนิ่งมากเลยนะคะ น่าจะมีการติดต่อมาในเรื่องของการฟื้นฟู การฮีลจิตฮีลใจ ปรับสภาพจิตใจอะไรกันแบบนี้ หรือว่าเป็นการ learning อะไรบางอย่าง น่าจะพูดคุยถึงโอกาสบางอย่างที่อาจจะได้รับในช่วงเวลานี้ก็ได้ มันมีแรงขับเคลื่อนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เหมือนกัน การ support ในบางอย่างนะคะ passion พูดถึงเป้าหมายอะไรต่างๆก็ได้ น่าจะเป็นการคุยกันใน topic อะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเขาเองอาจจะบอกคุณว่าในตอนนี้เขารู้สึกว่าอะไรเป็นเงื่อนไขเป็นข้อจำกัดในความสัมพันธ์ได้นะ เราขยายเพิ่มเติมหน่อย topic ที่เขาจะติดต่อสื่อสารมานะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 3 ดาบเนี่ย ไพ่ Death 5 ไม้เท้า พูดถึงอีโก้ความมั่นใจแบบอะไรที่มันเป็นการ conflict ความขัดแย้งบางอย่างนะคะ พูดถึงสถานการณ์ในเรื่องของการเดินหันหลังให้กับปัญหาอะไรแบบนี้ได้ด้วยค่ะ คือเรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาอาจจะตรงเข้าประเด็นเลยก็ได้ที่เป็นปัญหาเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงาน 3 ดาบ พูดถึงอะไรที่มันเป็นความผิดหวังเสียใจอะที่ผ่านมาหรือสถานการณ์ที่ต้องได้รับการฮีลจิตฮีลใจนะคะ เหมือนกับพยายามมองในมุมเขามุมเรามากขึ้น เหมือนจะมาประนีประนอมอะไรกันแบบนี้ แล้วก็มีพลังงานการ rebirth ฟื้นฟูพลังงานบางอย่างขึ้นมา หรือการอยากให้คุณ ending กับปัญหาหรือเดินหันหลังให้กับปัญหานั้นในบางปัญหาคือเหมือนอยากที่จะปลดล็อกอะไรบางอย่างด้วยแหละนะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการ take action ล่ะ จะเป็นอย่างไรในรูปแบบไหนนะคะ การ take action ที่จะเกิดขึ้น ถึงชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ คนที่เขาคิดถึงคุณจนจะต้องติดต่อมาเนี่ยนะ ไพ่ขึ้น 8 เหรียญ 7 ดาบ 4 ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ แล้วก็ 10 ดาบ ถามว่าทิศทางไหนอะไรยังไงมนมองว่าเป็นในรูปแบบของการฟื้นฟูฮีลความรู้สึกอีกนั่นแหละ มันชัดเจนมากๆเลยว่าคนคนนี้เขาอยากจะทำอะไรเป็นแบบไหน แล้วก็อยากที่จะให้มันก่อเกิดความมั่นคง หรือการลงหลักปักฐานการเริ่มต้นการสื่อสารกันที่มากขึ้น หรือมีพลังงานการ celebrate ไปอยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่า success กับความสำเร็จที่มีอะ คือพลังงานมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคแหละค่ะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้มันอาจจะอยู่ในจุดของการที่เหมือนกับก็ ต้องฮีลจิตฮีลใจกันก่อน มันจะผ่านกระบวนการขั้นตอนนี้ไปก็อาจจะยาก ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบ ผ่านกระบวนการการฮีลใจได้จริงๆอะ เพราะมันจะไปเริ่มต้นยังไง ถ้าเรายังมีประเด็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าเคลียร์กันไม่จบประมาณนี้นะคะ น่าจะมีจุดอะไรที่เขาจะพยายามโฟกัสที่ตัวคุณมากขึ้น คุณจะได้เห็นถึงความตั้งใจการโฟกัสของเขาที่ส่งตรงมาถึงคุณนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูการ take action เพิ่มเติมกันนะคะ ของคนคนนี้เนี่ย ถึงชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างอีกนะคะ ไพ่ขึ้น Knight of Pentacles มีในเรื่องของการ support อะไรซึ่งกันและกันเนาะ The Emperor นะคะ มีไพ่พลังงานสี่ดาบ พักกายพักใจให้เวลาให้พื้นที่ส่วนตัวนะคะ โฟกัสเฉพาะสิ่งที่จำเป็น แล้วก็มองว่าจะมีการพูดคุยกันด้วยเหตุและผลมากยิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นพลังงาน The Emperor นะคะขึ้นมา มันรู้สึกว่าคุยกันด้วยเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะ control ให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางใน way ที่รู้สึกว่าต้องการประมาณนี้อะนะ มันมีช่วงเวลามีโมเมนต์ที่ให้เวลาซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอีก ในส่วนของพลังงานต่อจากนี้นะคะ ทิศทางหรือความรู้สึกเนี่ย ของตัวคุณนะ เมื่อมีการ take action มาแล้วนะคะ เป็นยังไงความรู้สึกของชาวธาตุไฟ Six of Swords นะคะ The Strength 2เหรียญ คุณรับรู้ได้ คุณได้รับข้อความอะไรที่ถูกใจคุณแหละ มันเป็นอะไรที่คุณอาจจะรอคอยมานานก็ได้ ข่าวดี ข้อความ message ในรูปแบบที่คุณรอคอยที่คุณ plan เอาไว้ มันมีพลังงานของโอกาสนะคะ ความที่แบบจะ manage เรื่องราวจัดการได้เอาอยู่กับสถานการณ์นี้ประมาณนี้ แล้วมันก็มีพลังงานในรูปแบบที่เป็นการจัดลำดับความสำคัญอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง คุณรู้สึกว่า balance ลงตัวมากขึ้น หรือโอกาสอะไรที่หยิบยื่นมาคุณก็รู้สึกว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วทิศทางนะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์เลยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นทิศทางไหนนะคะ มาดูกัน มีไพ่ The World นะคะ 3 ดาบค่ะ 6 ดาบนะคะ ไพ่ Death แต่ไพ่ Death มาบ่อยมากๆนะคะ การน่าจะหมายถึงการ ending กับปัญหาได้นะคะ The Star การจบ แล้วมีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมา ลักษณะรูปแบบพลังงาน outcome มันเกิดขึ้นเนี่ย มันรู้สึกว่าพลังงานการ heal จิต heal ใจมาก่อนเลย การ move on จากปัญหาเดิมๆนะคะ การ move ไปข้างหน้าตามทิศทางหรือตามแนวทางแผนที่ตั้งใจไว้ที่แบบว่าคิดไว้นะคะ คือการเคลียร์กับปัญหาต่างๆที่มีอยู่นั่นแหละ ชัดเจนมากๆ คือมันรู้สึกว่าถ้าในคนที่เขากำลังจะติดต่อคุณเข้ามาเนี่ย ถ้าคนคนนี้เนี่ยเขาไม่มาเคลียร์หรือไม่ทำอะไรให้ปัญหามันหายไปก่อนเนี่ย มันก็คงจะเป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่มี passion หรือตั้งเป้าหมายใหม่ได้ยากเหมือนกัน มีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกัน มนว่าฉะนั้นเนี่ยทิศทางก็คือคุณจะได้ ending กับปัญหาจริงๆ ไม่ค้างคานะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่า แล้วทิศทางจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ พลังงานเพิ่มเติมนะ มีไพ่พลังงาน1ถ้วย มีคนที่เขาจะขอโอกาสทางความรักนะคะ การวนกลับ การพูด การคุย ขอเป็นทางเลือก โอ้โห การเติมเต็มความสุขนะคะ การเป็นช้อย เป็นโอกาสทางความรักได้ 2ถ้วยเนี่ย แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีในเรื่องของการที่จะมา support อะไรบางอย่างนะคะ ตัวคุณหลายๆคนนะ มันบอกเลยว่าคุณเลือกที่จะทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวคุณเอง คือบางคนยังไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบ เอ้ย เราตัดสินใจมั่นคงว่าเราอยากที่จะมีความรัก หรือว่าเราอยากที่จะมีหรือไม่มีใครจะให้อภัยไหมอะไรยังไงอะนะคะ ตัวคุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะ ถ้าขึ้นมาในพลังงานในตอนนี้มันยังไม่แน่นอนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่เขาอยากที่จะให้คำแนะนำอย่างไรกับคุณบ้าง ไพ่ขึ้น6ไม้เท้า Passion นะคะ ความสำเร็จ The Empress ความสุขสมบูรณ์ต่างๆนะคะ 1เหรียญ Queen of Pentacles คำแนะนำออกมาแบบรู้สึกว่าพลังงานเต็มมากนะคะ สำหรับฝั่งนี้เนี่ย 5ถ้วย แล้วก็ The Lover ค่ะ คุณเปิดโอกาสได้ไหม มันบอกเลยว่าเปิดได้ คือมันก็เป็นโอกาสอะไรเนี่ย ถ้าคุณมองว่าคู่ควร ถ้าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นี่ต้องตอบโจทย์นะคะ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ หรือตอบโจทย์ความสัมพันธ์ของคุณในระยะยาว ในทิศทางที่คุณอยากจะไปต่อจริงๆ คือคุณไม่ต้องไปจมอยู่กับอดีตละ ปล่อยมันไปนะคะ มองดูสิ่งที่ยังมีอยู่ในช่วงเวลานี้ แล้วก็โอกาสที่คุณมี เหมือนว่าคุณมีช้อยส์มีตัวเลือกแน่ๆ ชาวธาตุไฟ คุณก็แค่เลือกโอกาสที่ใช่ หรือว่าถ้าในช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่อยากพิจารณาอะไร เหมือนว่าคุณเติมเต็มนะคะ ความสุขให้กับตัวเอง สร้างเสริมให้เรารู้สึกว่ามั่นคง ในเรื่องของจิตใจเราเนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะสามารถที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรได้ดีมากขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีชาวลัคนานะคะ ราศีอะไรที่เขาจะติดต่อคุณมาเพราะคิดถึงคุณนะ ชาวพฤษภนะคะ ชาวราศีกันย์ มีราศีมังกร แล้วก็ราศีกุมนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ